สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Akimoto Cast Gaming and Review นะฮะวันนี้อยู่กับเกม Pokemon Black Version นะฮะเราก็อยู่กับบทบาทของกูใน Black Version นะฮะถุยนี่ Pokemon SoulSilver Part อะไรก็ช่างเดี๋ยวไปใส่เอา <laughs> โอเคหลังจากเราชนะยิมนี้ไปแล้วนะ เราต้องไปไหนวะ <coughs> ไปไหนวะ ไปไหนวะ ไปดูโปเกมอนก่อน เลือดเต็มโอเคไป ไม่ได้ ไป จะ โอ้โห มาลักตีหัวตรงนี้เลย มาครับ มาท่าเดียวกันใช่ไหม ลองดูดิ หลักการธาตุมันอาจจะใช้กับภาคนี้ไม่ได้ โอ้ใช้ได้อยู่วะ งั้นครึ่งหลอดไป ไล่เหรอ เฮ้ยอย่าทำแรตต้าเราเลยแรตต้าเราไม่ผิด ทำมาทำ ไอ้งี้โกด ฆ่าโกดทิ้งซะ มา เราว่าใช้ท่าอะไรดี ลิก เหลี่ยมแม่ง เอาดิเหลี่ยมยังติดอะ กลับมาตัวเดิม Quick Attack แป๊บ แม่ที่ผมหายไปนานนี้ก็ไปเล่น <laughs> นะครับ มา โอเคไป อาทิตย์นี้เป้าหมายคือ part 10นะ วิธีเส้นตรง เอ้ยไม่ได้ภาคนี้เราต้องเล่นแบบ เอา อะไรวะสู้แล้วอะ อะไรครับ มาถ่ายรูป อีกแล้ว ถ่ายได้ถ่ายดีนะภาคนี้ Feature your PC มาสู้คู่มาโซคู เอ้าไม่ใช่สู้คู่เหรอ ไอ้ตัวเอ้ย นะใช้ Flame Wheel จดดิ โอ้ยอืด เอื้อ ลาพิส เช่นเคยครับเราก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ แม่ แล้วทำไมมันต่ำอย่างว่า audio อะไรวะ ทำไมเสียงมันให้เราตามมา ขี้เกียจไปบูสต์เสียงขึ้นนะเนี่ย เสียงก็ไม่ดีเบา ตายซะ เรียบร้อย ไม่เรียบ ชิบหาย ควิก โอเคครับ เรียบร้อยเทวิปอีกแล้ว มันจะใช้วัตกันยังไงวะ เฮ้ย เกินไป เฮ้ย นี่ก็เพิ่ม defense อีกนะ วี attack รู้สึกว่าจะเลี้ยงโปเกมอนธาตุน้ำเนี่ย กำ แค่นี้ ให้ มา สู้หมดอะ ปิกาจู ก็รู้กันอยู่ เลยซะ ไฟลูกชน ไฟโอ้ยชิบหายเฟลไคเซอร์ ชิบหายละ ท่าน้ำยังไม่ได้หามาเลย เชี่ย ไม่ต้องมีตัวท่าน้ำเนี่ย ไม่ได้ อะไรเนี่ย ไป ดึง <laughs> อ้าวเชี่ยกาลิน่า เราใช้ Flame Wheel นะฮะ ในการโจมตีทั้งหมดที่เรามีฮะ Flame Wheel เสียงอะไรก็ช่างมันนะฮะ เย้ มา ดิกเล็ต ดิกเล็ต Flame Wheel ชิบหาย ครึ่งหลอดละ Ember โห จุดประกายเลย จุดประกายไฟแม่งเลย สูแบดด้วย What the fuck โอ้ ครึ่งหลอดแล้ว จะครึ่งหลอดแล้ว ไอ้ครึ่งหลอดไปแล้วนี่ เรียบร้อยเกินละ โกง ขี้โกง มา ไฟฟ้า หนึ่งเจอ แข็งแกร่งยิ่งกว่าปิกาจูอีก เนี่ยเป็นไง ชนทีเดียวติดเลย ช็อก มันช็อกเลยเหรอ ช็อก Thunder Shock เล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ยกู คลิปเวลาจะลดลงเหลือประมาณ 20 นาทีต่อคลิปนะฮะ คงได้ไม่ถึง 30 นาที เพราะ เดี๋ยวต้องเร่งคลิปนะฮะ อยากให้ถึง part 10 ภายในอาทิตย์นี้ จะอุ้ย วิ่งเข้าไปหาแม่งเลย แต่ว่าตอนนี้เราเดินมาเร็วนะ ถึงยิม3แล้วเนี่ย ไม่ใช่ถึงดีจบแล้วเราเวล2ออกมาสู้เนี่ยนะ ระเบิดตัวเองไง ออนัท เวล6แบบเวลไปพร้อมกันเนี่ย เบอร์เรียบร้อย เอาเลย มา มาแล้วมาแล้ว มาเร็วเร็วไหน แม่งช้า นี่ขนาดปรับบูทแล้วเนี่ย เล่นแบบธรรมดาไม่ใช่เล่นใน DS นี่เล่นทนไม่ได้ มา ตัวเดิม ก็เดิมที่14เขาไม่ผิด เราจะจุดประกายไฟในนี้โอ้ย อะไรวะ โซนิกบูมอีกตาย โฮลี่ชิป โอเคครับ มันบอกว่า เกี่ยวกับสโลโปเกมันแบบถามว่านายเป็นคน <laughs> ช่วยสโล จะเรียกว่ายาดงแล้วนะช่วยยาดงไหมอ่ะอะไรเงี้ย ครับ ซึ่งเมืองนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าจะมี ซาฟารีเป็นอีเวนต์นะ อีเวนต์ เดี๋ยว ภาคนี้อีเวนต์เทพมันเยอะ แค่ลูเกียวโฮนี่ก็ นะ แล้วล่อไปเอ็นเตซุยคน โอสปอย ไปเลยไปเลย เออ แป๊บนะ ถ้าจำไม่ได้ผิดได้ นี่ มันตกปลาได้วะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ยุสตืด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  โปเกมอน ตัวอะไรเย็ด ผู้จะแบก ชนแม่ง อย่าตายพอ นะ อย่าทันเวฟก่อน นี่ ยังแจ๋ว โอ้ชเนียน จี๊ดเข้ามาในบอลซะ น่ะจับได้ครับ เขาเรียกว่าระดับปรมาจารย์ เอาชื่อไปเลยโพลีแวก ชื่อมึง ดีแล้ว ไอ้นี่ นี่เขาดูดีก็ถอดเสื้อ ไม่ได้ถอดเสื้อเขาเรียกว่าเปิดอก มา ผมได้ช็อกเลยดิ โอ้โหสโมสกรีน ไม่ ผมจัดการมึงไม่มิดได้ไงวะ มิดไม่ได้ ต้องผ่านมาอย่างเดียว โอเคเรียบร้อย <laughs> แอกมาก Thunder Wave รอเลยแล้ว รู้อยู่แล้วนี่ ก็รู้ๆกันอยู่ ฟ้าผ่าลงมานะรู้ๆกันอยู่อะ ผ่าลงมาอีก ครึ่งหลอด ไม่ใช่ครึ่งหลอดเกินครึ่ง <sighs> เกินครึ่งหลอดฮะเกินครึ่งหลอด มาเรียบร้อย หมดแล้วแค่นี้อ่ะ มอสมึงขอเบอร์กันยังวะ กูเห็นกูมีโทรศัพท์ถืออยู่บนมือ กูใส่ข้อมือนะโอเคเข้าไปเลย ตัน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 กูสนกูเข้าไปแล้วกูจะเข้ามาแล้ว Nation Park ฮะ จริงๆตรงนี้เป็นซาฟารี นะ มันเป็นไปไม่ได้มนุษย์จะสามารถกำหนดการเกิดของโปเกมอนได้ฮะ โอ้ อ๋อเราต้องสู้อย่างนี้ใช่ไหม จัดไป โอ้ย มีลด damage ด้วย ฟ้าผ่าลงมา แห้งเลย เช็ดเคส ยังกับอีบุย ฟ้าผ่ามา โอเค แล้วยังไง อีกแล้วเหรอ แต่จริงๆเราต้องรับเบอร์ให้หมดนะเนี่ย มีมาริวด้วยเมื่อกี้อ่านอยู่ ยิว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  เข้าตรงไหนวะ ไม่มี นี่ จะเจออะไร ไม่เอา เราจะไม่สะสมโปเกมอนแล้ว มาครับ สไตร์ออกมาสิ สไตร์ เริ่มสไตร์ ของเขตคันโตยังมาอยู่ แถวนี้ ยังไงต่อ ไป อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไลจู จังไรฮะ Thunderbolt เลย มันชนะเราเนี่ย ด้วยท่าด้วยทางมัน ต้องลด damage มันก่อน Thunderbolt ห้อง ไม่ โจมตีอันหนึ่งที รู้ว่าทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ทำไมกูเจอคนเลี้ยง ไลจูตอนนี้วะ แล้วไลจู มันควรไม่กลายร่างตอนเวลนี้สินะ จุดประกายนิดหนึ่ง มาลด defense ทำไมวะ ยังไงมึงก็ตาย จุดประกาย โอเค เราจะเวลให้ได้สักเกือบ29หรือไม่ก็29ในนี้มีเยอะ โอ้โห เค เยอะ เอมเบอร์ เดี๋ยว เอาไปดูไฮไลท์ก่อน เดี๋ยวไว้มาเวลทีหลังเนาะ เอานอกคลิปอะไรเงี้ย ให้เวลมันโอเค โอ้ย โอ้นู่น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 มีทางเข้า โจะโจะนั่นนั่น ช่วยติดเร็ว เพื่อความเชื่อง ไม่ใช่มีทางไปทางซ้าย ไม่รู้เห็นทางกูวิ่ง ปั่นมาเลย โอ้โอ้ไง ได้ท่าดิกมา ดิก ไม่ใช่นั่นนะ โอเค กลับกลับกลับ กลับก่อน โอเค เอากันทางออกอยู่ตรงนี้ โอ้ กูเมา เอ้ยอ๋อ เป็นหญ้าสูงเหมือนภาค ไอ้นี่ด้วยโอ้เอาตรงนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ไอ้ PC แล้วเหรอ แอปพลิคอนทรี จึง ผมน่ะชอบยิ่งนัก เฮ้ย what the fuck มึงก็อัตนีไม่ใช่เหรอตัวเนี้ย แต่ร่างสองร่างสามนี่โอเค นับถือเลยทีเดียวอะไรเงี้ย นี่ร่างสอง คือปากกาให้มันหน่อย ช้อนวิงการเดียมเลโอซ่าหักงอ มันลดแล้ววะ ไม่เป็นไรกูเผาได้ <laughs> กูยังเผาได้ โอเค ขนมจีบ มาแล้วครับ อร่อยไหมครับ เดี๋ยวเขาต่อมารู้เรื่องเลยเนี่ย กดไฟนิดนึง เรียบร้อย ทางขวามีอะไรแน่ ทางขวามีเนยสินะ มาส่วน ตัวแบบอย่างนูบ นี่ เจส ตัวยังเอาชิบหาย ตัวอย่างนูบจะเสือกไม่ตายด้วยไฟ ใช้ tackle ไป tackle โอ้ย เกรียน อย่างนี้พี่เรียกว่าเกรียนไง combo เก่ากูเลยเนี่ย <laughs> ไอเช็ดเช่ combo support ตัวเองมากครับ โอ้โห แล้วตื่นนี่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย เวเคนเลยครับ woke up ตาย ตายครับตีน มา ขอดูดิ เอามาเหอะบงเบอร์มึงกูไม่รู้ เอามาก่อน เดี๋ยว มีรีไวไหม ใช้รีไวเวอร์ ไป เวลต่อได้ ต้องมีเยอะ พอดี อ๋อนี่อุซุกี้ใช่ไหม รู้แล้วเราต้องไปรับอะไร ผมรู้เรื่องแล้ว โอ้ย ลำบาก นะครับ ท้ายของท้ายสุดคลิปนี้ไม่ก็เกิน20นาทีแน่นอน คลิปนี้เอ้ยเชี่ย ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะจับอุซุกี้ เดี๋ยวค่อย มาดูเรื่องแมป แถวนี้ มันจะอยู่ใกล้ๆยิมป่าวะ Bike shop Hey bike shop I have been selling battery อ๋อ คือเหมือนเขาขายจักรยานได้ฮะ เราเอาไปโปรโมท <laughs> ปั่นไปทั่วเมือง นี่เกี่ยวต้นไม้ ใช่ใช่ใช่ คุยกับพี่สาว เราก็จะได้ บัตเทิลมานะฮะ เหมือน โอ้ย เยี่ยนี่ โอ้โทษ โทษ โทษ <laughs> แม่งบักได้จังไรมาก บักได้จังไรมากครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน มันจะเป็นเช่นไร ไป จักรยานคู่ใจ ไปเลยครับ เราจะไปจับอุซุกี้กัน โคล็อกกี้ มันชื่ออะไรกันแน่วะ ไม่มั่นใจอ่ะ เอาเป็นว่าจะเรียกมันว่าอุซุกี้ อุซุกี้ น่ากิน เดี๋ยว ใช้ช็อก ช็อกเลย นี่ช็อก หลอด โอ้โห แล้วมันมาใส่ตอนนี้ มียาแก้ไหม กินยอย นี่ ซูเปอร์โซนิก เจอโซนิก เอาไปโมได้แล้วใช่ไหมเนี่ย เจอโซนิก เฮ้ย มันคนละโซนิกกัน เอมเบอร์ จุดประกาย ไม่ให้ ดูไม่เลวเลยนะ แต่ว่า ช่างเถอะ ตาตา แม่ตาตา ใช้เลย มา โจมตีเราแล้วฮะ อุซุกี้ฮะ เราจะเรียกว่าอุซุกี้จำไม่ได้ชื่อแม่งชื่ออะไร เป็นธาตุหินเป็นเซโดนฟ้าผ่า อุ้ยแต่รักโทมใช้เล่น ทำไมอ่ะ อันน่ะ แม่งก็ยังใช้ล็อกโทได้ โหดเกิน ใช้อีก อุ้ยอุ้ย แท็คเคิล ไม่เข้าหรอก มา นายต่อไป มา โอเคบอล เราจะกดรัวๆเพื่อจับแก ไม่ เดี๋ยว ใช้นี่ก่อนเฟรมวิว โอ้ ก็แทบไม่เข้า โอ้โห โดเฟรมวิวไป ทำอะไรได้วะท่าเฉพาะ อุ้ย เกือบตาย เช่เกือบตาย เป็นว่าจับไว้ก่อน ZX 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 รัวๆ ZX ZX รัวๆ ไม่ งั้นเดี๋ยวใช้นี่อ่ะ มันลงมาลาวเลยล่ะ เกตบอล เป็นบอลดีฮะ เกตบอล นี่เรียบร้อย ตั้งชื่อแน่นอนนะ ไม่รู้ชื่ออะไร กูเรียกอูซุกี้อ่ะ อูซุกี้อยากกินจุงเบย อู ไหนว่าแซด อูซุกิ อูซุกี้ดิ อูซุก ซุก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  ซุก ซุก เซ็กซุก K หรือว่า G วะ G K K เซ็กซุก ซุก อันนี้กัน เดี๋ยวมันก็ อูซุก อูซัก ซุก กี้ อูซุกี้ คือแบบจังไรมาก <laughs> ดีวอฟัน ได้เบอร์รี่มา ที่เก็บเบอร์รี่หรือเปล่า อ๋อ ที่เราได้ part ที่แล้วไง ใช่ใช่ใช่ โอเคครับ ทางนี้ก็เป็นทางต่อเมืองหนึ่งนะฮะ แม่งเป็นอะไรที่ดีมาก สำหรับ part นี้และวันนี้ถุยสำหรับ part นี้เราไม่มีอะไรมากฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ สำหรับ part นี้ก็เป็นการมาจับอุซุกี้นะฮะ แล้วเราก็จะได้เดินไปเมืองใหม่ทันที นะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะ